ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้ก็มาดูดวงกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนนะ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆใครแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ห้าถ้วย Five of Cups มีใครเศร้า หรือหงอยเหงาอยู่ คุณหรือเขาหรือสองคนเลย เฮ้ยเก้าไม้เท้า Nine of Wands มีคนคิดมากในเรื่องความสัมพันธ์จริงด้วยนะ โอเค ราชาถ้วย King of Cups เฮ้ยดีนะ ดีอยู่ดีอยู่ เดี๋ยวมาดูใบต่อไปกันซิว่าจะยังไง ใครแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ตอนนี้ จะเป็นคนที่คุณคิดไว้ไหมเด็กถือดาบ Page of Swords ผมว่าใช่ คนที่คุณคิดถึงอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าเขาหรือเธอทำไมถึงต้องแอบหึงแอบหวง โอ้โห ชัดเจนห้าไม้เท้า Five of Wands ตีกันยับอ่ะงานเนี้ย โอ้โห ศึกชิงนางศึกชิงนายเจ้าเสน่ห์กันทั้งสองฝั่งหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เจ็ดดาบ Seven of Swords คนเก่าๆ บางคนอาจจะยอมล่าถอยไปนะครับ แล้วก็เจอคนใหม่ๆที่ดีกว่าเป็นไปได้ แล้วก็ โอ้ ชัดๆ เลยอัศวินถ้วย Knight of Cups สงสัยงานนี้จะมีคนอย่างน้อย2คนที่แอบหึงหวงคุณ อย่างน้อย2คนนะเสน่ห์แรงกันใช่ย่อย ดูทรงแล้วเดี๋ยวมาขยายความกันทีเดียว เปิดให้ครบก่อน4เหรียญ Four of Pentacles คุณยังไม่เลือกใคร โอ้โห ราชาดาบ King of Swords จะ3คนแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่2คนแล้วล่ะ น่าจะมีคนชอบคุณอยู่อย่างน้อย3คน เดี๋ยวมาดูกันสิ น่าสนใจมากพลังงานวันนี้ ชัดๆ The Fool ตัวตนของคุณ คุณคนโสดเด่นมาก พลังงานวันนี้นะ คนมีคู่ก็ดูได้นะครับ ดูเป็นข้อมูลได้ โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวมาขยายความกัน ใครแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ตอนนี้ <laughs> จากหน้าไพ่ผมมองว่ามีอย่างน้อย 2-3 คน เอ้า ราชาถ้วยคนหนึ่ง อัศวินถ้วยคนหนึ่ง ราชาดาบอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวมาขยายความกันดูซิว่าจะเป็นใครได้บ้าง เดี๋ยวผมเรียงไพ่แป๊บหนึ่งโอเค เพื่อความสะดวกในการอ่านนะครับ เริ่มจากตอนนี้พลังงานฝั่งคุณดูมีแนวโน้มที่จะ มีใครบางคนในความสัมพันธ์ที่กำลังโหยหาอดีต หรือยังลืมอดีตไม่ได้ พยายามลืมอดีต พยายามข่มใจตัวเองแบบนี้เป็นคุณก็ได้หรือฝั่งเขาก็ได้ มีโอกาสที่คนที่ผิดหวังในความรัก อาจจะโคจรมาเจอกันได้นะ ไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายเป็นไปได้ มีคนที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องยากต้องแบกภาระหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภาระส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ที่รุมเร้าอยู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ยังไม่เป็นไปตามปรารถนาอีกแบบนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลยนะครับ มีบางคนล่าถอยออกไป ชัดๆเลย เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใคร หรือแม้แต่คนที่หมายปองคุณอยู่ เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครมาก็เป็นไปได้เช่นกัน คุณมีโอกาสเจอคนที่เพิ่งผิดหวังมาดังกล่าว หรือแม้กระทั่งพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครที่ผิดหวังในความรักมาเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนโสดที่มีเสน่ห์ตามพลังงานหน้าไพ่เด่นชัดเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์ ต่อให้ไม่โสดต่อให้มีคู่หรือมีคนคุยคุณก็มีเสน่ห์อยู่ดี ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดคุณมีเสน่ห์มาก คุณดูมีความมีชีวิตชีวา มีความอิสระในการใช้ชีวิตอยากทำอะไรก็ทำได้แบบนี้ แล้วก็ดูมีความสุขอะนะ ชัดๆของ The Fool ดูมีความสุขใครเห็นใครก็ชื่นชมเป็นส่วนใหญ่แบบนี้ อาจจะมีการตีกันเพื่อแย่งคุณ <laughs> ต้องทายแบบนี้ใบนี้มา มันทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ห้าไม้เท้า จะว่ามากคนมากความก็พอได้ อย่างเช่นว่า คนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นอะไรแบบนี้นะ คนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้น มีคนมากมายคาดหวังในตัวคุณแบบนี้ มีการแย่งแข่งขันกันศึกชิงนางศึกชิงนายไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงอะไรแบบนี้ คุณมีเสน่ห์มาก มีคนอยากได้คุณเยอะ และในทางกลับกันถ้าใบนี้เป็นพลังงานฝั่งเขา เขาก็มีคนอยากได้เยอะเช่นกัน เอาทายกันอย่างนี้เลยนะครับ แต่คุณยังไม่เลือกใคร คุณยังไม่เลือกใคร คุณกำลังดูอยู่ในที่ตั้งของคุณ คุณตั้งดาบรอไว้ขนาดนี้ คุณมีเกราะคุ้มกันตัวเอง อาจจะด้วยความเคยเจ็บมาหรือประสบการณ์ฝังใจในอดีตทำให้คุณไม่ตกลงปลงใจกับใครง่ายๆนะครับ ณ เวลานี้ และที่แน่ๆที่มันแจ๋วมากสำหรับคลิปนี้วันนี้คือ ที่หัวข้อนี้ที่ว่าใครแอบหึงแอบหวงคุณอยู่มีอย่างน้อย3คน ไล่เรียงกันเลยจากคนแรกราชาถ้วย คนดีมีเสน่ห์บุคลิกสุขุมนุ่มลึกนะครับดูสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานอาจจะพูดเพราะปากหวานด้วยซ้ำคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าไม่ว่าจะอายุมากกว่าจริงๆหรือ รุ่นเดียวกันที่มีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ คนที่สอง อัศวินถ้วยหนุ่มน้อยสาวน้อยหรือใครก็แล้วแต่ที่ดูมีความสดชื่นแจ่มใสดูมีความอ่อนเยาว์อ่อนวัยกว่าอายุน้อยกว่าจริงๆก็ได้หรือจะรุ่นเดียวกันแต่ดูมีความเป็นเด็กสูงก็ได้เช่นกันและคนที่3คนนี้ก็มาแรงราชาดาบคนนี้ทายให้ว่าเป็นคนที่ดูมีพลังอำนาจมากกว่าใครอาจจะเป็นคนทำงานในสายงานราชการทหารตำรวจหรืออาชีพใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้ประมาณนี้ทายกันตามหน้าไพ่นะครับนะราชาถ้วยก็ตีความไปในทางคนที่สุภาพอ่อนหวานปากหวานอ่อนโยนสุขุมนุ่มลึกแบบนี้ อัศวินถ้วยก็คือคนที่อ่อนเยาว์กว่าประมาณนี้ และย้ำว่าราชาดาบเป็นคนที่ดูดีมีอำนาจที่สุดดูเข้มแข็งดูแข็งแกร่งฟอร์มจัดที่สุดใน3คนนี้โอ้พลังงานมาแบบนี้คุณต้องเลือกเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าพลังงานของคุณคุณยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และยังไม่เลือกใครง่ายๆแล้วทำไมเขาเหล่านี้ต้องมาแอบหึงแอบหวงคุณพลังงานวันนี้แตกเป็น3ส่วนเลย3คนเลยเอาเป็นว่าจะดูรวมไปเลยแล้วกันว่า3คนนี้ต่างก็แอบหึงแอบหวงคุณเพราะเขาเชื่อมั่นว่าคุณมีเสน่ห์เขาดูรู้ว่าคุณมีเสน่ห์ดังกล่าวไปแล้วว่ามีคนอยากได้คุณเยอะนะครับหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ฝั่งเขาที่มีคนอยากได้เยอะเรียกว่าตอนนี้มันจะชุลมุนไปหมดนะครับต้องขออนุญาตทายตามตรงว่าถ้าจะให้ผมแนะนำตามหน้าไพ่นะถ้าคุณคนโสดโสดไปก่อนเลยอย่าเพิ่งเลือกใครตอนนี้ไม่งั้นจะวุ่นวายมากแต่ถ้าคุณที่มีคู่มาดูคลิปนี้ รักษาคู่คุณไว้ให้ดีอย่าวอกแวกหวั่นไหวใครมาจีบอย่าหวั่นไหวนะประมาณนี้บุคคลทั้ง3คนที่กล่าวมานี้เขาจะแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเรียกว่าอยู่ในที่ตั้งของเขาเช่นกันเขายังไม่กล้าจู่โจมคุณตรงๆซึ่งหน้าหมายความว่ายังไม่กล้าเข้ามาจีบเข้ามารุกเข้ามาอะไรแบบนี้เพราะเขาดูออกว่านอกจากคุณจะมีคนต้องการเยอะแล้วคุณยังจีบยากเอาใจยากหรือแม้แต่ไม่สามารถชนะใจได้ง่ายๆไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะครับอย่าเข้าใจผิดนะคำว่าเอาใจยากพิชิตใจยากหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงช่างเลือกแล้วก็จะคัดสรรคนดีสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตตัวเองเท่านั้นแบบนี้ซึ่งเขาทั้ง3คนนี้ดูออกนะเขาทั้ง3คนผมขอพูดรวมไปเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเขาทั้ง3คนนี้จะ แอบหึงแอบหวงแอบชอบคุณอยู่ลึกๆแอบกังวลว่าคุณจะไปมีใครไหมระหว่างที่เล็งๆกันไปมองๆกันไปมองๆกันมานี่คุณจะไปตัดสินใจคบหาใครไหมแบบนี้คนทั้ง3คนนี้แอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆถ้าจะดูให้ลึกไปอีกนิดว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นคนราศีใดธาตุใดได้บ้างให้ไปสังเกตคน ธาตุน้ำเด่นๆเลยมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เด่นนะครับประมาณนี้หลักๆเลยจะมีอยู่2ธาตุนะครับ6ราศีดังกล่าวแต่ไม่ต้องไปยึดติดราศีไม่ต้องไปยึดติดธาตุมากนะครับดูให้เป็นข้อมูลนะแหมพลังงานวันนี้ออกมาสัก3คนขนาดนี้คนทำนายอ่านกันเหนื่อยเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับนะเราก็ทำนายไปตามหน้าไพ่ คนลักษณะดังกล่าวกำลังแอบหึงแอบหวงคุณอยู่เงียบๆแล้วถ้าคุณถามว่าจะทำยังไงต่อไปดี หน้าไพ่ชัดเจนว่าใช้ชีวิตปกติ เก็บเนื้อเก็บตัวให้ดีอย่าเพิ่งแสดงทีท่าอะไรมากมายจุๆไว้ก่อนเงียบๆไว้ก่อนซุ่มดูพฤติกรรมของคนเหล่านั้นก่อนไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาจีบคุณช่วงนี้เข้ามาอยากสานสัมพันธ์กับคุณคุณแอบให้คะแนนในใจไว้ได้เลยกรณีที่มีมากกว่า1คนตามหน้าไพ่นะคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงทดไว้ในใจหรือจะจดบันทึกกันลืมก็ได้แล้วเรามาเปรียบเทียบกันดูซิว่าเข้าสเปคคุณบ้างไหมจะลองคบหาดูไหมหรือจะปล่อยผ่านไปเลยอันนี้อยู่ที่คุณนะครับนะดวงมาแบบนี้ผมทายให้ตามไพ่แต่การปฏิบัติจริงอยู่ที่คุณผมไม่อาจก้าวล่วงได้นะครับคุณต้องตัดสินใจเองนะประมาณนี้เลยมีคน ชอบคุณแอบชอบคุณแอบรักคุณแอบหึงหวงคุณอยู่แน่นอนอย่างน้อย3คนย้ำว่าอย่างน้อย3คนนานๆทีพลังงานจะออกมาขนาดนี้แสดงว่าเขาทั้ง3คนนี้อยากเข้าหาคุณใจจะขาดแทบแย่แล้วเหมือนกันนะประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห7เหรียญ Seven of Pentacles ชัดเจนคำทำนายของเราวันนี้มากันถูกทางแล้วนะครับคำทำนายวันนี้ก็ให้ลองไปสังเกตคนใกล้ชิดดังกล่าวนะว่าใครมีทีท่ามาใกล้ชิดจะมาจีบคุณเป็นพิเศษลองไปสังเกตดูลองให้คะแนนเขาเหล่านั้นในใจและไม่ต้องรีบไม่ต้องกระตกกระตากอย่าเพิ่งตอบรับน้ำใจไมตรีใครเร็วเกินไปดูนานๆมีคนอยากได้คุณเยอะคุณเสน่ห์แรงแล้วก็มีคนแอบหึงแอบหวงคุณอยู่คุณไม่ต้องคิดแทนเขาว่าเขาจะไปมีความกังวลหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่คุณวางตัวให้ดีทำตัวปกติช่วงเวลานี้ค่อยๆดูไปทุกๆอย่างกำลังเติบโตไปในทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินตามความเป็นไพ่7เหรียญหรือตีความในด้านความสัมพันธ์หมายความว่าคุณจะเจอคนที่คู่ควรได้ความสัมพันธ์ที่ดีแบบค่อยๆเติบโตได้เช่นกันนะครับ7เหรียญนี้ทุกอย่างจะค่อยเป็นค่อยไปในทิศทางที่ดีแน่นอนโอเค รับไว้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ